เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่เจ็ดธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด คำโปรย เมื่อทำกรรมฐานกองไหนไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งทึกทักว่าเราไม่เหมาะกับกองนั้น หรือด่วนกระโดดไปหากรรมฐานกองอื่นทันใด เพราะอาจกลายเป็นจับจดและทำจิตให้ตั้งมั่นจริงจังไม่สำเร็จสักที ดังตฤณ เนื้อหา ถาม สังเกตดูตัวเอง ถ้านั่งสมาธิแล้วรู้สึกดี จะกำหนดใจไปตามนั้น ถ้าไม่ดีจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดที่วิธีใดวิธีหนึ่ง ทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่คะ ดังตินตอบ อันนี้ต้องแยกให้ออกว่าเรากำลังพูดถึงขั้นตอนไหน ถ้าในขั้นของการหากรรมฐานที่เหมาะสมกับตนเอง ก็อาจถูกต้องแล้วที่ควรเปลี่ยนไปบ้าง เพราะแม้แต่ครูบาอาจารย์เก่งๆนั้น บางทีถ้าดูจิตลูกศิษย์ไม่ออกจริงๆ ก็อาจแนะให้คำแนะนำหรือมอบหมายกรรมฐานที่ไม่สมตัวมาให้ ปฏิบัติอย่างไรก็ไม่ได้ผลสักที แม้ผ่านไปกี่ปีก็ตาม มีแต่พระพุทธเจ้าที่รู้เที่ยงรู้ตรง มอบกรรมฐานให้พระสาวกไม่ผิดเลย พ้นจากนั้น แม้อาจารย์จะให้กรรมฐานลูกศิษย์ถูกต้องตรงจริต เก้าสิบเก้า คน ก็อาจให้กรรมฐานผิดไปหนึ่งคน นี่เป็นเรื่องธรรมดาจะไปโทษอาจารย์ก็ไม่ได้ เพราะอาจารย์ที่มีคุณสมบัติพอจะให้กรรมฐานตามจริตนิสัยนั้น โดยตัวท่านเองต้องรู้จักกรรมฐานทั้งหลายครอบคลุม หรือมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กับทั้งรู้วาระจิต รู้จักจริตนิสัยผู้คน หรือให้ดียิ่งกว่านั้น คือรู้จักสติปัฏฐานสี่ทุกหมวดทุกบรรพ ซึ่งขืนเราคาดหวังว่าจะต้องได้อาจารย์ดีขนาดนั้น คงอาจต้องรอไปหลายชาติ หลักฐานในพระไตรปิฎกก็แจ้งอยู่ ที่แม้พระอรหันต์ท่านก็สอนลูกศิษย์ผิดจากจริต จนท่านเองท้อและนึกว่าลูกศิษย์ในวงเล็บ ซึ่งเป็นน้องตนเอง วงเล็บปิด ไม่มีบุญวาสนาพอจะคู่ควรกับมรรคผลเสียแล้ว ถึงกับไล่ให้สึกก็มี หรือกระทั่งพระพุทธเจ้าสอนพระราหุลอย่างหนึ่งตอนเช้า ตกเย็นพระสารีบุตรมาสอนอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็มีให้เห็นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทำกรรมฐานกองไหนไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งทึกทักว่าเราไม่เหมาะกับกองนั้น หรือด่วนกระโดดไปกรรมฐานกองอื่นทันใด เพราะอาจกลายเป็นจับจด และทำจิตให้ตั้งมั่นจริงจังไม่สำเร็จสักที ต้องแม่นเกี่ยวกับเป้าหมายของการทำสมาธิ ว่าเราปรารถนาจิตที่ตั้งมั่น ผ่องใส มีความเป็นกลาง อ่อนควรต่องาน ในวงเล็บ ซึ่งงานในที่นี้ควรจะเป็นงานวิปัสสนาอย่างที่สุด ในวงเล็บปิด เมื่อเลือกกรรมฐานแล้ว ก็ควรจะอยู่กับกรรมฐานนั้นไปเรื่อยๆก่อน เช่น จะทำอานาปานสติ ก็ทำไปเรื่อยๆ ในวงเล็บเปิด ด้วยวิธีที่แน่ใจว่าพระพุทธเจ้าสอน ในวงเล็บปิด จนกระทั่งเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาระดับหนึ่ง จิตไม่ไหวไกว ไม่วอกแวกง่ายๆ เหมือนเมื่อสมัยยังฟุ้งไปเรื่อย สรุปคือในข้อคำถามนี้ อย่าไปดูว่าทำอะไรแล้วสบายหรือไม่สบายอย่างเดียว มาตรวัดที่ดีคือเมื่อทำไปเรื่อยๆถึงที่สุดแล้ว จิตใจเรามั่นคงอยู่กับกรรมฐานนั้นๆหรือไม่ การได้ตัวอย่างจิตที่มั่นคงจากกรรมฐานหนึ่งๆ จะทำให้เราสามารถเรียนกรรมฐานอื่นเพิ่มเติมได้ง่าย และปราศจากโทษ อย่างไรก็ตาม ต้องตั้งข้อแม้ไว้ด้วยว่า ทู่ซี้อย่างไรก็ไม่พัฒนาขึ้นมา อันนี้ต้องสำรวจให้ชัดว่าเป็นเพราะดำเนินจิตผิด หรือว่ากรรมฐานนั้นๆไม่เหมาะกับเราจริงๆ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมิน ขอบคุณครับ